ผมจะมาเล่าให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับ KBank นะฮะแล้วก็เทียบฟอร์มกับ SCB ปกติเวลาคนเทรดเนี่ยเท่าที่ผมรับรู้เนี่ย ทั้งโดยเฉพาะยิ่งกองทุนในประเทศกับฝรั่งเนี่ยฮะเวลาเขาเทรดเนี่ยเขาจะจับคู่กันว่า KBank กับ SCB อาจจะมี BBL มาอีกตัวหนึ่งแล้วก็ส่วนใหญ่ถ้าเกิดจะเล่นธีมดอกเบี้ยเนี่ยก็จะจับคู่ BBL KTB เหมือนกับว่า ตัวนำเนี่ยจะเป็น KBank SCB แล้วก็ตัวเป็น laggard เนี่ยก็จะเป็น BBL KTB นะฮะ ผมวันนี้ก็เลยจะมาเล่าจับคู่ตัว KBank กับ SCB ให้ฟังนะฮะ KBank เนี่ยงบออกมาวันศุกร์เช้าหุ้นลงมาอย่างเดียวเลยฮะเมื่อวานก็ลงมีคนถามผมทุกวันว่าราคานี้ซื้อได้ยังซื้อได้ยังซื้อได้ยังนะฮะผมก็ยังคิดว่าราคานี้ก็ยังเฉยๆนะถ้าจะซื้อแบงก์ผมว่าตัวอื่นอย่าง SCB BBL ดูน่าสนใจกว่านะครับ ทำไม KBank มันดูไม่ค่อยน่าสนใจคืออันแรกคือจริงๆงบ KBank ออกมาเนี่ยมันก็ไม่ได้แย่นะฮะงบเนี่ยดีกว่าคาด9ดีกว่าที่เราคาด 9% รายได้เนี่ยดูเนี่ยถ้าดูจากคอลัมน์เนี่ยฮะรายได้โตได้ดีในเกือบทุกๆ component เลยนะฮะโดยเฉพาะยิ่งตัวรายได้จากดอกเบี้ยฮะโต 15% year on year ซึ่งรายได้ดอกเบี้ยที่โตเนี่ยส่วนใหญ่เกิดจากตัว NIM ฮะที่มันฟื้นขึ้นเยอะนะฮะ NIM เพิ่มขึ้นจาก 3.6 มาเป็น 3.46 มาเป็น 3.63 นะฮะ ตัว รายได้ของเขาเนี่ยก็เลยเพิ่มขึ้นตามที่ผมเคยเล่าให้ฟังนะช่วงที่ผ่านมาว่าเวลาแบงก์ชาติขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยรายได้ของแบงก์มันจะเพิ่มขึ้นอัตโนมัติเลยเช่นตัว KTB ที่เคยเล่าให้ฟังว่าทุกๆ 25 บิปที่ขึ้น กำไรรายได้เดี๋ยวเพิ่มขึ้น 1,000 ล้านอะไรเงี้ยฮะแบงก์อื่นๆก็จะเป็นประมาณนี้เหมือนกันอาจจะมากน้อยก็ตามแต่แล้วแต่แบงก์นะฮะแต่แบงก์ส่วนใหญ่เนี่ยจะเห็นรายได้เนี่ยโตได้ค่อนข้างดีทำให้ช่วงที่ผ่านมาเราจะเห็นว่าแบงก์ชาติเนี่ยขึ้นดอกเบี้ยมานี่100 กว่าบิปแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นก็ทำให้ตัว รายได้ของแบงก์เนี่ยมันขึ้นมาได้อย่างค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะฮะอย่าง KBank เนี่ยรายได้จากดอกเบี้ยก็โตมา 15% year on year ตัวสำรองอะไรเงี้ยก็ค่อนข้างนิ่งนะฮะแบบ 12,000 เท่ากับไตรมาสก่อนจริงๆไตรมาสก่อนตอนที่มา 12,000 เนี่ยเขาไกลแล้วว่าสำรองปีนี้น่าจะอยู่ที่ 12,000 ไปเรื่อยๆจนถึงทั้งปีนะฮะ เพราะฉะนั้น ดูงบแบบนี้เอาจริงๆถ้าเกิดคนไม่ได้แบบดูละเอียดนะฮะแบบดูแค่งบออกมาเอ้ยกำไรโอเคไส้ในโอเคดูเหมือนจะเป็นข่าวดีหรือเปล่าก็ดูเหมือนจะเป็นอย่างนั้นนะฮะแต่ข่าวที่ไม่ค่อยดีของ KBank คือ คอมเมนต์ของผู้บริหารฮะผู้บริหารเขาชี้ว่าสำรองปีหน้าเนี่ยน่าจะยังสูงต่อคือแท่งสีน้ำเงินเนี่ยฮะเป็น forecast ของผมก็จะว่าเป็น forecast ของตลาดในการรับรู้ของตลาดคือปีที่แล้วเนี่ยสำรองเวลาเราดูสำรองนะฮะเราจะดูในเปอร์เซ็นต์ของ loan แล้วว่าเราปล่อยสินเชื่อไป 100% มันจะเป็นหนี้เสียต้องตั้งสำรองเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์ KBank เนี่ยปีที่แล้วเนี่ยตั้งสำรองไป211 basis point ก็คือ 2.11% นะฮะแล้วก็ปีนี้เขาไกด์ตั้งแต่งวดก่อนว่าสำรองเนี่ยน่าจะอยู่ที่สักประมาณไม่เกิน210แล้วเขาคิดว่าปีหน้าเนี่ยสำรองมันจะกลับมาเป็นปกติมากขึ้นปกติของเขาเนี่ยคือ140ถึง160เพราะฉะนั้นผมก็เลยเอาตัวเลข150มาเป็นตัวกลางเป็นตัวแทนนะฮะ ทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คืองบออกมาไตรมาสนี้management เขามาให้คอมเมนต์ว่าที่ฉันเคยบอกไว้ว่าปีหน้าเนี่ยสำรองมันจะกลับมาเป็นระดับปกติมากขึ้นเนี่ยมันอาจจะไม่ปกติแล้วนะเพราะว่าดูแล้วมีความเสี่ยงนู่นนี่นั่นเศรษฐกิจเอ่ยการเมืองเอ่ยเศรษฐกิจมันยังไม่ได้ฟื้นเป็น ครอบคลุมทุกๆ segment บาง segment ยังไม่ฟื้นแล้วเขามีลูกค้าที่ กลุ่มเปราะบางเนี่ยค่อนข้างเยอะเขาก็เลยคิดว่าไอ้ที่เขาบอกว่า สำรองมันจะกลับไประดับปกติในปีหน้าเนี่ยมันน่าจะเลื่อนไปอีก1ปีไปเป็นปี2025แทน ส่วนปีหน้าเนี่ยสำรองจะเป็นเท่าไหร่เขายังไม่ได้บอกเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะไกด์เนี่ยตอนต้นปีหน้าแทนนะฮะเพราะฉะนั้น ตลาดก็เลยคิดว่าสำรองปีหน้าเนี่ยแทนที่จะเป็น150เนี่ยมันน่าจะอยู่ระหว่าง210จนถึง150เนี่ยแหละฮะผมก็เลยจิ้มตัวเลขค่ากลางคือไม่รู้เลยว่าเขาจะให้เท่าไหร่นะแต่ก็จิ้มมาอ่ะค่ากลางก็สัก180แล้วกัน
ครับพี่ฟุก180 150หมายถึง basis point หมายถึงเปอร์เซ็นต์
basis point มันหมายถึง basis point ก็คือ 1.5% 1.8%
อือฮึครับ
อ่าฮะ basis point เขียน basis point นะฮะ ทีนี้ จาก150เป็น180เนี่ยมันเยอะขนาดไหนคือสมมุติถ้าเกิดตลาดทำ forecast ปีหน้าใช้สำรอง150นะฮะแล้วต้องมาปรับเป็น180นะฮะ ต้นทุนค่าใช้จ่ายการเงินสำรองก็เพิ่มขึ้น 8,000 ล้าน กำไรเขาแบบปีหนึ่ง
อืม
40,000 กว่าๆเงี้ยฮะก็โดนไปอีก 8,000 นะ
โอ้เยอะเลยนะครับ
ก็เยอะเยอะใช่ไหมแล้วเอาจริงตัวเลข180เนี่ยไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันเป็น180หรือเปล่านะฮะเพราะว่าเขาไม่ได้บอกว่ามันจะเป็นเท่าไหร่เขาบอกแค่ว่ามันไม่น่าจะปกติ
ครับ
เพราะฉะนั้นจริงๆก็อาจจะเป็นไปได้เหมือนกันว่าถ้าไม่ใช่180ต้องขึ้นมาเป็น210ก็อีก 8,000 ล้านนะ
อืม โอ้
ใช่ป่ะเพราะฉะนั้นพอเจอคอมเมนต์อย่างเงี้ยคนเริ่มกังวลว่าเอ้ยมันเกิดอะไรขึ้นกับ KBank หรือเปล่างบออกมาดีแต่ว่าแปลว่าปีหน้าเนี่ยมันอาจจะยังไม่ฟื้นใช่ไหมอะไรเงี้ยฮะ
ครับก็มีคุณวิริยาสวัสดีครับมีถามเข้ามาพอดีครับว่าKBank จะมีปรับเป้าไหมอะครับ
KBank เนี่ยเขาจะให้เป้าเนี่ยตอนต้นปีก็คือหลังงบไตรมาสหนึ่งออกก็คือช่วงเป็นน่าจะแบบเดือนมกราคมปีหน้าฮะ เพราะฉะนั้นช่วงระหว่างนี้เขาจะไม่มีเป้าให้แต่เขาจะบอกไปปีหน้าแทนแต่ว่า
ครับ แล้ว Analyst เราจะมีปรับเป้า downgrade ลงไหมครับพี่
เผอิญว่าตอนที่เขาบอกรอบก่อนนะฮะว่าปีเนี้ยสำรองจะลงมา150เนี่ยผมไม่ค่อย <laughs> แอบไม่ค่อยเชื่ออยู่แล้วครับเพราะว่าดูจากเศรษฐกิจมันก็ยังมีความเสี่ยงฮะผมก็เลยทำ forecast เนี่ย180อยู่แล้ว
อ๋อ
เพราะฉะนั้นผมก็คงไม่ได้ปรับเท่าไหร่แต่ว่าตลาดเนี่ยน่าจะต้องมาปรับ ลดประมาณการในอนาคตเนี่ยฮะไอเนี่ยไอความกลัวตรงเนี้ยมันทำให้ราคาหุ้น KBank เนี่ยมันลงมา ทีเนี้ยถ้าเกิดดูจากอย่างเงี้ยจะเห็นว่าผมทำเป้าเนี่ย180ใช่ไหมฮะ กำไรที่ผมคาดเนี่ยปีหน้าเนี่ยผมคาด 45,000 ซึ่งตัว 45,000 เนี่ยผมทำต่ำกว่า consensus อยู่ประมาณ 5% อยู่แล้ว consensus น่าทำประมาณสัก 48,000 นะฮะเพราะฉะนั้น consensus เนี่ยน่าถูกปรับลงมาอีกแล้วก็ อาจจะลงมาใกล้ๆผมมากขึ้นก็คือเป็น 45,000 นะฮะเพราะฉะนั้นถ้ากำไร 45,000 จริงผมว่าราคาเนี้ยก็ถือว่าไม่แพงก็ถ้าจะซื้อก็ซื้อได้แหละแต่ผมคิดว่าเวลาหุ้นมันเป็นขาขึ้นเนี่ย ต้องคิดก่อนว่าสมมุติถ้าซื้อตรงนี้อะไรจะเกิดขึ้นทำให้ KBank เนี่ยราคาหุ้นมันฟื้นขึ้นมาได้ คนก็ต้องคิดว่าเศรษฐกิจต้องดีขึ้นเศรษฐกิจดีขึ้นทำให้หนี้เสียเนี่ยมันเบาบางลงรัฐบาลมีรัฐบาลใหม่กระตุ้นการค่าใช้จ่ายแบงก์ชาติขึ้นดอกเบี้ยต่อแล้วทำให้รายได้ดอกเบี้ยของ KBank เนี่ยเพิ่มขึ้น ปัจจัยพวกนี้ถ้ามันเกิดขึ้นจริงนะ คนอื่นก็ได้ประโยชน์เหมือนกันมันไม่ใช่แค่ KBank คนเดียวเพราะฉะนั้นผมก็เลยคิดว่า
ครับ
KBank เนี่ยตัวมันเองราคานี้มันถูกก็จริงซื้อก็ซื้อได้แหละแต่ว่าผมว่าตัวอื่นดูน่าสนใจกว่าตัวอื่นไม่มีปัญหาเรื่องหนี้เสียเท่า KBank อย่างน้อยก็จากคอมเมนต์ที่เขาพูดกันมาเนี่ยฮะแล้วก็รวมถึงถ้า อะไรก็ตามที่ทำให้ KBank ฟื้นเนี่ยผมว่าคนอื่นก็ฟื้นเช่นเดียวกันนะฮะเพราะฉะนั้น KBank เนี่ยผมว่าราคานี้ก็ยังซื้อแต่ถ้าจะซื้อจริงๆเนี่ยผมว่าซื้อ BBL ซื้อ SCB เนี่ยดูน่าสนใจกว่า
ครับแล้วแบงค์ไหนจะได้ประโยชน์จากการขึ้นดอกเบี้ยมากกว่ากันเพราะเมื่อวานพี่ก้องก็บอกวันที่2ที่จะถึงสิงหานี้จะขึ้นดอกเบี้ยใช่ไหม
แบงก์ชาติจะขึ้นดอกเบี้ยอีกรอบใช่ฮะจริงๆแบงก์ใหญ่เนี่ยได้ประโยชน์เหมือนกันหมดแต่คนที่ได้ประโยชน์เยอะที่สุดเนี่ยคือ BBL กับ KTB เพราะว่า2คนนั้นเนี่ยเขามีพอร์ตสินเชื่อที่เป็น ดอกเบี้ยลอยตัวเนี่ยเยอะกว่าครับผมยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดท่านถ้าท่านผมว่าคิดว่าคนทั่วไปส่วนใหญ่นะฮะอาจจะมีหนี้บ้านกับหนี้รถใช่ไหมฮะเวลาดอกเบี้ยขึ้นเนี่ยหนี้บ้านเนี่ยจะขึ้นด้วย แต่ว่าดอกเบี้ยรถเนี่ย หนี้รถเนี่ยมันจะไม่ขึ้นเพราะว่าหนี้รถเนี่ยเป็น fixed rate หนี้บ้านเนี่ยเป็น float rate เพราะฉะนั้นในคิดอีกด้านหนึ่งก็คือรายได้ของแบงค์เนี่ยฮะหนี้บ้านก็จะได้เพิ่มขึ้นถ้าดอกเบี้ยขึ้นแต่หนี้รถเนี่ยไม่ได้เพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นคนที่ได้ประโยชน์เนี่ยจะต้องเป็นคนที่มีดอกเบี้ยลอยตัวเนี่ยเยอะๆก็คือต้องมีสินเชื่อธุรกิจสินเชื่อธุรกิจส่วนใหญ่เนี่ยเป็นดอกเบี้ยลอยตัวแต่ถ้าสินเชื่อที่เป็นดอกเบี้ย fix เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นสินเชื่อรถกับสินเชื่อบัตรเครดิตแล้วก็พวก personal loan ดังนั้นลูกค้ากลุ่มถ้าเกิดใครมีลูกค้ารายย่อยเยอะก็อาจจะไม่ค่อยได้ประโยชน์เท่าไหร่
ครับมีคำถาม KBank เพียบเลยครับพี่ฟุกอย่าง
ฮะไหน
มี KBank ที่ Price to Book 0.5 เท่าเนี่ยครับยังมีเหรอครับ
จริงๆอย่างที่ผมบอกผมว่าราคาตัวนี้ถือว่าค่อนข้างถูกผมเห็นด้วยแต่นึกสภาพว่าทำยังไงหุ้นจะขึ้นอ่ะมันต้องมีข่าวอะไรดีๆมาทำให้หุ้นมันขึ้นใช่ไหมฮะซึ่งอย่างที่ผมพูดเมื่อกี้ถ้ามันขึ้นเนี่ยผมว่าคนอื่นก็ขึ้นเหมือนกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นผมไม่ได้บอกว่า KBank มันจะไม่ขึ้นนะ KBank มันคงขึ้นแหละแต่ผมคิดว่าราคาเนี้ยถ้าจะขึ้นนะคนอื่นน่าจะขึ้นได้โอเคกว่าหรือถ้าประเด็นที่ผมพูดว่าอ่ะถ้าเศรษฐกิจไม่ฟื้นรัฐบาลล่าช้าอะไรเงี้ย KBank มันอาจจะซึมอยู่ตรงนี้สักพักหนึ่งแต่อย่างน้อยเวลาดอกเบี้ยขึ้นเนี่ย BBL มันน่าจะขึ้นได้ดีกว่า
ครับ คือไปเล่นตัวที่แบบกำไร outperform ไปเลย
KTB ขึ้นได้ดีกว่า ใช่ใช่ผมว่าอย่างนั้นมันดูคลีนกว่ามันดูอาจจะดูน่าสนใจกว่าครับ
ครับแล้วก็มีทำไม KBank ต้องพูดเรื่อง NPL ล่วงหน้าแล้ว ธนาคารมีพูดเรื่อง NPL ลักษณะเดียวกันบ้างไหม
ลักษณะเดียวกันเข้าใจว่าธนาคารอื่นพูดอย่างนี้เหมือนกันบ้างไหมอันเนี้ยน่าสนใจ คือ ปกติที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อกี้ guidance ปีหน้าเนี่ยเขา guidance ปีไหนๆเนี่ยเขาจะพูดตอนต้นปี
ครับ
แต่ปีเนี้ยคือพูดล่วงหน้าถึงครึ่งปีมันก็ดูแบบแปลกๆเหมือนกันใช่ไหมฮะ อันนี้แบบผมคุยกับลูกค้ากองทุนตอนนี้ผมอยู่ในช่วงโรดโชว์ผมก็เลยไม่ค่อยได้มารายการนี้เท่าไหร่ในช่วงต้นสัปดาห์นะครับเพราะว่าตอนนี้ผมอยู่ในช่วงโรดโชว์โรดโชว์คือผมจะเข้าไปคุยกับ local fund แล้วก็เล่าให้ฟังว่างบออกมาเป็นยังไงยังไงเหมือนที่ผมเล่าให้ทุกท่านฟังผ่านรายการเนี่ยครับแล้วก็คุยกับเขาอะไรเงี้ยหลายๆคนก็สงสัยเหมือนที่ท่านถามเนี่ยฮะว่าทำไม KBank ต้องชิงพูดตั้งแต่วันนี้เลย แล้วบางคนก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะหรือจริงๆแล้วเนี่ยเขาเห็นอยู่แล้วว่ามันจะมีอะไรแย่ๆที่จะเกิดขึ้นในปีหน้า ให้ผมเดาว่าถ้าอะไรแย่ๆคืออะไรเนี่ยก็อาจจะเป็นหนี้ที่เขาปรับโครงสร้างในช่วงที่ผ่านมาแล้วคิดว่าพอปีนี้เศรษฐกิจมันเริ่มฟื้นเนี่ยลูกหนี้กลุ่มนี้จะกลับมาแต่สุดท้ายแล้วลูกหนี้กลุ่มนี้มันเขาอาจจะเห็นสัญญาแล้วว่าเศรษฐกิจมันฟื้นก็จริงแต่ว่าลูกค้ากลุ่มนี้มันแทบไม่ได้รับประโยชน์จากเศรษฐกิจที่มันฟื้นขึ้นเลยแล้วก็สุดท้ายแล้วอาจจะต้องกลายเป็น NPL เพราะฉะนั้นไอ้สำรองที่ตั้งไว้อาจจะตั้งไม่เยอะจะต้องมาตั้งเพิ่มในปีหน้าก็ได้นะฮะลูกค้ากลุ่มนี้คือใครให้ผมเดาก็อาจจะเป็นพวกโรงแรมแบบ2ดาว3ดาวหรือลูกค้ารายย่อยที่อิงกับการส่งออกซึ่งตัวเลขส่งออกมาเมื่อวานก็ยังติดลบอยู่ถึงแม้จะดีกว่าคาดนะฮะ
ครับ
แล้วก็ลูกค้าพวกนี้อาจจะมีปกติฐานลูกค้าจะเป็นคนจีนที่เป็นทัวร์จีนแล้วตอนนี้เหมือนจีนคิดว่าฟื้นก็จริงแต่ว่ามันอาจจะฟื้นได้ไม่เยอะเท่าที่คาดแล้วฟื้นเนี่ยลูกค้าจีนกลุ่มแรกๆมาเนี่ยเป็นลูกค้ากลุ่มบนๆเวลามาก็พักโรงแรม5ดาวโรงแรมเซ็นเทลโรงแรมเอราวัณอะไรเงี้ยฮะโรงแรมย่อยๆเนี่ยเขาคงไม่พักไอคนที่มาเยอะๆพักเนี่ยจะต้องเป็นคนที่แบบเป็นเวฟ2นะฮะเป็นแบบว่ารายได้ไม่ได้เยอะมากมาเที่ยวก็เลยแบบอยากพักโรงแรมถูกๆฮะ ผมคิดว่ากลุ่มนี้น่ายังเป็นกลุ่มที่ค่อนข้างเปราะบางอยู่แล้วก็ผมเข้าใจว่าเนี่ยเป็นลูกค้าของ KBank ซะเยอะ ทีนี้ถามว่าแบงก์อื่นไกด์แบบนี้หรือเปล่าจริงๆแบงก์อื่นไม่ได้ไกด์แบบนี้เลยนะมีแค่ KBank คนเดียวที่ไกด์แบบนี้ผมก็เลยเดาว่าแบงก์อื่นเนี่ยอาจจะมีลูกค้ากลุ่มนี้ไม่ได้เยอะมากแล้วก็สำรองเนี่ยตั้งไว้ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยตั้งไว้เยอะแล้วจริงๆผมก็เข้าใจว่า
ครับ
KBank ก่อนไตรมาสหนึ่งเนี่ยสำรองก็ตั้งไว้หมดแล้วตั้งไว้เพียงพอหมดแล้ว แต่ไตรมาสหนึ่งจำได้ไหมเกิดอะไรขึ้น
เจอสตาร์ค
ใช่
นะฮะ
เจอสตาร์คเข้าไปฮะสตาร์คเนี่ยโดนไป 7,700 ล้านแล้วเขาตั้งสำรองตัวสตาร์คเองเนี่ยแค่ 2,000 แล้วเขาเอาสำรอง 5,000 เนี่ยที่ตั้งเนี่ยไปเอาจากสำรองที่เขาตั้งเผื่อๆไว้มาใช้ก่อน
ครับ
ซึ่งผมเข้าใจว่าไอ้เผื่อๆไว้เนี่ยตั้งไว้เพื่อไอ้ลูกค้ากลุ่มพวกนี้แหละ สุดท้ายแล้วก็เอามาใช้แล้วก็ต้องไปตั้งคืนก็เลยคิดว่าอ่ะปีนี้น่าจะตั้งแล้วน่าจะพอแหละแต่พอดูแล้วไม่พอเว้ยปีหน้าตั้งเพิ่มอีกหน่อยละกันอะไรเงี้ยฮะ
อืม อือฮึ
เพราะฉะนั้นเห็นไหม KBank มันดูมีเรื่องให้ต้องคิดเยอะไปซื้อถ้าเกิดไปวิเคราะห์งบ BBL วิเคราะห์งบ KTB นะเดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังวันหลังสองตัวเนี้ย ไม่ต้องคิดเยอะเลยคือแบบมันไม่ต้องคิดอ่ะมันไม่รู้ว่าเพราะมันไม่มีปัญหาอะไรพวกนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นคิดอย่างเดียวเลยว่าแบงก์ชาติขึ้นดอกเบี้ยกี่ครั้งแล้วกำไรเป็นเท่าไหร่อย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับก็มีคำถามว่าราคาไหนที่น่าเข้าครับอันนี้เดี๋ยวรอสำหรับ
KBank
KBank ใช่ครับนี่เดี๋ยวรอทางพี่วิวัฒน์แล้วกันนะครับในช่วงท้าย
ใช่ราคาหน้าเข้าผมว่าเดี๋ยวถ้าเกิด short term trading ต้องผมว่าต้องปรึกษาพี่วัฒน์ให้คำตอบไปดีกว่าผมนะฮะ
ครับแล้วก็จริงๆคุณวินนี่มีถามว่าคุณวิวัฒน์แนะนำ Triple I 2 วันก่อนจะต้องขายเท่าไหร่ดีคะนะครับตรงนี้เดี๋ยว
ที่ไปมันขึ้นมาแล้วหรอเลย
ยังไม่ได้เช็คราคาเหมือนกันแต่ว่ายังไงเดี๋ยวฝากพี่วิวัฒน์ไว้ก่อนนะครับโอเค
เดี๋ยวรอถามพี่วิวัฒน์นะฮะ ครับ โอเคอันนั้นคือ KBank ทีนี้มาดูคู่เทียบเขาอีกตัวหนึ่งก็คือตัว SCB ฮะ SCB เนี่ยกำไรก็ออกมาถือว่าค่อนข้างดีเหมือนกันนะฮะได้มาหมื่นกว่าแล้วก็ดีกว่าคาดถึง 16% แต่ SCB ก็ยอมรับว่ามีปัญหาเหมือนกันก็คือตัว ก่อนจะไป SCB มีปัญหาตรงไหนเนี่ย ขอ recap นิดหนึ่ง SCB ตอนนี้เขาปรับเป็น holding company ก็คือเป็นบริษัทแม่ใหญ่ๆก็คือที่เขาเรียกว่ายานแม่ฮะ SCBX แล้วก็มีบริษัทลูกๆลูกๆก็จะมีทั้งแบงค์ทั้งบริษัทนู่นบริษัทนี้ฮะซึ่งเขาแบ่งลูกๆเขาเนี่ยเป็น3กลุ่มใหญ่ๆก็คือ Gen 1 Gen 2 แล้วก็ Gen 3 หลักๆเนี่ย Gen 1 ก็คือแบงค์ตัวเดียวเลยฮะแล้ว Gen 2 เนี่ยก็คือพวกทำ consumer loan ทั้งหลายแล้วก็ Gen 3 เนี่ยเป็นพวก tech เป็นพวกแบบบริษัทที่เป็น tech อย่างเงี้ยครับจริงๆวิเคราะห์งบ SCB เนี่ยจะค่อนข้างยากเพราะว่านึกสภาพว่าเวลาวิเคราะห์ KTC ฮะเราก็วิเคราะห์ KTC บริษัทเดียว
ครับ
วิเคราะห์ติดล้อก็วิเคราะห์ติดล้อบริษัทเดียวแต่วิเคราะห์อะไรเดีย
ปตท
BBL ก็วิเคราะห์ BBL บริษัทเดียวแต่ว่าวิเคราะห์
ครับ
SCB เนี่ยคุณต้องวิเคราะห์ทั้งแบงก์ก็เหมือนวิเคราะห์ BBL ด้วยวิเคราะห์ทั้ง consumer loan คือติดล้อก็คือ Alpha X แล้วก็วิเคราะห์ KTC ด้วยก็คือ Card X มันเหมือนต้องวิเคราะห์หลายบริษัทแล้วก็มารวมกันเป็นตัวเดียวอะฮะซึ่งพอวิเคราะห์หลายตัวเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นในไตรมาสนี้ก็คือว่าบางตัวมันก็โอเคบางตัวมันก็เฉยๆบางตัวก็อาจจะดูมีปัญหานิดหนึ่งไตรมาสนี้ทุกตัวเนี่ยแบงก์เนี่ยโอเคมากๆไม่ได้มีประเด็นอะไรเลย ตัวอื่นๆเนี่ยก็โตได้ดีโดยเฉพาะ Title Loan เนี่ยฮะตัว Auto X เนี่ยก็โตได้ดี Auto X ท่านอาจจะไม่คุ้นถ้าพูดถึงเงินชัยโยอาจจะคุ้นขึ้นอันนี้คือแบรนด์ของเขานะฮะแล้วก็ตอนนี้ท่านคงหลายๆคนคงเห็นสาขามันกระจายไปรอบประเทศเยอะมากตอนนี้สาขาคือ 1,800 สาขานะค่อนข้างกระจายไปได้เร็วมากแต่ไตรมาสนี้ตัวที่ไม่ค่อยดีคือตัว Card X ฮะ Card X ไตรมาสนี้มีปัญหา2เรื่องเรื่องแรกก็คือเขาโอนคือเขาเป็นบริษัทใหม่เพิ่งตั้งมาธุรกิจบัตรเครดิตเนี่ยเขาทำมาตั้งแต่อยู่ภายใต้แบงก์แล้วนี้พอตั้งบริษัทใหม่ปุ๊บก็เลยต้องโอน สินเชื่อเนี้ยมาอยู่ที่บริษัทลูกคือ Card X ปรากฏว่าตอนโอนเนี่ยมันมีปัญหาเรื่องระบบหลังบ้านทำให้ข้อมูลมาไม่ครบมั่งใช้ระบบใหม่ไม่ได้มั่ง มันก็กระทบไปถึงหนี้เสียเพราะว่าคนหนี้เสียเนี่ยเวลาจะไปทวงหนี้เนี่ยก็ต้องเปิดดูข้อมูลปรากฏว่าข้อมูลเนี่ยเปิดดูไม่ได้ไตรมาสนี้
อืม
ทำให้ไม่รู้ว่าจะต้องไปทวงใคร ทำให้ตัวหนี้เสียเนี่ยมันก็เลยเยอะผิดปกติไตรมาสนี้ฮะเขาก็เลยตั้งสำรองมากขึ้นสำรองเขาไตรมาสนี้ค่อนข้างสูงฮะคือทั้งกรุ๊ป Gen 2 รวมกันเนี่ยสำรองเมื่อกี้ KBank บอกเท่าไหร่แล้ว150ใช่ไหม
150 บิป
ของสำรองของ SCB เนี่ยคือ 1,000 บิป
โอ้10 กว่าเปอร์เซ็นต์
10% 11% ใช่ฮะเพราะฉะนั้นมันก็เลยว่าดูเลยค่อนข้างเยอะ
11%
แต่ตัวเลขเนี้ยมันค่อนข้าง เวอร์ไปนิดหนึ่งตรงที่ว่าจริงๆ KBank ก็อาจจะมีบาง department บาง unit คือถ้ามองเป็นแบบคล้าย SCB นะมีบริษัทลูกนะบางบริษัทลูกอะสำรองเผลอๆก็มากกว่า1,000 bip อะแต่ว่าพอ
อืม
blend เข้ามาในตัวรวมมันเนี่ยสำรองก็เลยดูไม่ได้แย่ขนาดนั้น จริงๆ เราเห็น SCB เนี่ยพอเขาแยกให้เราดู จริงๆ ถ้าแบงก์อื่นแยกให้ดูก็อาจจะเป็นอย่าง SCB เหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็เอาจริงผมว่า 11 bip อาจจะไม่ดูแปลกขนาดนั้น และที่สำคัญคือ สำรองเนี่ยคือต้นทุนของเขาคือ1,000 bip ใช่ไหมฮะแต่รายได้ของเขาเนี่ยถ้าเทียบกับ loan เนี่ยของ Card X เนี่ยก็คือ 1,500 bip
ก็ยังกำไรอยู่
ก็ยังสูงก็ยังกำไรอยู่ใช่
ครับ
แล้วที่สำคัญตัวที่น่าสนใจคือตัว Auto X ฮะ รายได้ของเขาเนี่ยคือ 2,000 bip
อืม
เพราะฉะนั้น margin ก็จะดูสูงมากใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นไตรมาสนี้คือถึงแม้สำรองเยอะต้นทุนเยอะ แต่ว่าทั้งกลุ่มเนี่ยรวมกันเนี่ยมันยังสามารถทำกำไรได้อยู่ net profit ยังเป็นบวกอยู่
ครับ
เพราะฉะนั้นอันเนี้ยผมว่าไม่ได้ดูน่ากังวลขนาดนั้นคือมันก็ดูมีปัญหาแหละ แต่ว่ามันก็ไม่ถึงขนาดทำให้เป็นตัว drag ให้ตัว
ให้งบมันแย่ลง
ทั้งกลุ่มมันลงมา ทีนี้ SCB เนี่ยเวลาจะดูต้องดูยังไง ผม พูดทุกครั้งเลยว่าเวลาดู SCB ต้องดูแบบนี้ฮะ ต้องดูว่า เขาอ่ะเป็น 2 บริษัทภายในบริษัทเดียว บริษัทแรกคือแบงก์บริษัทที่2เนี่ยคือบริษัททั้งอื่นทั้งหมดเนี่ย ไอ้บริษัทที่2เนี่ยเราคิดว่ามันอาจจะเป็น growth ในอนาคต คือเอาเข้าจริงวันนี้ก็ไม่รู้ซ้ำนะว่ามันจะประสบความสำเร็จหรือเปล่านะไอ้บริษัทที่ 2 ก็คือกลุ่ม Gen 2 Gen 3 ทั้งหมดเนี่ยฮะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปให้โฟกัสมันมาก ถ้าวันหนึ่งมันสำเร็จหุ้นมันก็คงแบบ reflect ได้ดีกว่านี้ แต่ถามว่าวันนี้ต้อง
อือฮึ
assume ไปก่อนว่ามันไม่สำเร็จ
ครับ
มันไม่สำเร็จมันก็ประมาณนี้แหละกำไรไม่มี แต่ก็ไม่ได้ขาดทุนเยอะมาก เพราะว่าเงินลงทุนมันก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ใช่ไหมฮะสมมุติว่าถ้าไม่สำเร็จเนี่ย มูลค่าที่แท้จริงของมันเนี่ยมันควรจะอยู่ที่ตัว Gen 1ก็คือตัวแบงก์ เพราะฉะนั้นเวลาวิเคราะห์ถ้าใช้ conservative เลยเนี่ยคือไม่ต้องเอา Gen อื่นเลยเอา Gen 1ก็คือแบงก์อย่างเดียวว่า แบงก์ราคาเนี้ย บริษัท SCBX บริษัทเนี้ย แค่คิดแค่มูลค่าของแบงก์อย่างเดียวเนี่ยมาดูน่าสนใจไหม
ครับ
ซึ่งแบงก์เนี่ยมันเป็นธุรกิจที่เราเรียกว่า cash cow cash cow คือธุรกิจมันนิ่งแล้วกำไรมันก็ทำได้สม่ำเสมอมานี้แหละ มันก็จ่ายปันผลสม่ำเสมอมานี้แหละ เพราะฉะนั้นธุรกิจแบงก์เนี่ยผมอยากให้ดูปันผลเป็นหลักว่าซื้อราคาเนี้ย Gen 2 Gen 3อะไรเงี้ยไม่ต้องหวังแล้วมันจะดีขึ้น หรือมันจะเป็นกำไรในอนาคต เอาพังซื้อเพราะแบงก์อย่างเดียวเนี่ยเอาปันผลอย่างเดียวเนี่ยน่าสนใจหรือเปล่า แบงก์ทุกวันนี้ฮะทำกำไรได้อย่างผมยกตัวอย่างตัวเลขปีแล้วแล้วกันปีแล้วในกำไรได้37,000 37,000เนี่ยคิดเป็น EPS ประมาณ11 บาทนะฮะ แล้วก็เขาจ่ายปันผลปีที่แล้วเนี่ย payout ratio 60%เพราะฉะนั้นเขาก็เลยจ่าย dividend เนี่ย6บาท7 70 ตังค์นะฮะ
ครับ
แบงก์ปีนี้กำไรน่าจะเพิ่มขึ้นมาเป็น 40,000 กว่าๆนะฮะเพราะว่าแบงก์ชาติเขาขึ้นดอกเบี้ย เพราะฉะนั้น EPS เนี่ยน่าจะขึ้นมาเป็น 13 บาท เพราะฉะนั้น ใช้ payout ratio เท่าเดิม ซึ่งผมเจอเขารอบล่าสุดอาทิตย์ที่แล้วฮะเขาก็พูดชัดเจนเลยว่าเขาอยากให้ผู้ถือหุ้นเขาเนี่ยได้ปันผลที่ค่อนข้างสม่ำเสมอ เพราะฉะนั้น payout ratio เนี่ยเขาอยากพยายามจะ maintain ให้ได้ประมาณนี้ แล้วเอาจริงตอนนี้เขาให้ลูกๆเขาเนี่ยไป raise fund ตัวเอง เพราะฉะนั้นเงินที่แม่ที่ได้เนี่ยเขาจ่ายเป็นปันผล แล้วก็เอาให้ลูกๆ เอาเงินปันผลที่ได้เนี่ยไปกู้ไปนู่นไปนี่เอง เพราะฉะนั้นมันไม่มีความจำเป็นที่ต้องเก็บ capital เยอะไว้ที่แบงก์เพราะว่าแบงก์ไม่ได้ใช้ capital แล้ว เพราะว่าคนใช้ capital มันคือ card X มันคือ auto X อันนี้อาจจะเทคนิคนิดหนึ่งแต่เอาประมาณเป็นว่าเขาไม่มีความจำเป็นต้องเก็บเงินกำไรไปไว้บริษัทเยอะ ดังนั้น payout ratio เนี่ยน่าจะได้เท่าน่าจะ maintain ได้ ดังนั้น EPS 13 บาท ผมว่า downside ไม่เยอะ EPS เนี่ยจ่ายปันผล 60%ได้ปันผล 8 บาทปีนี้ ถ้า 8 บาท ต้องขึ้นอยู่กับท่านแล้วว่าซื้อหุ้นราคาไหนท่านโอเค ผมว่า 110 ได้กำไรได้ปันผลปีละ 8 บาทก็เยอะนะใช่ไหม
เยอะอยู่ครับ
ไม่เลวนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคิดแค่นี้ฮะ แล้วถ้าวันหนึ่ง Gen 2 Gen 3 มันกลับมาได้ มันเป็นกำไรขึ้นมาได้เนี่ย มันก็จะเป็น capital gain ให้เราในอนาคต แต่ว่าถ้าซื้อหุ้นตัวนี้ยังไม่ต้องหวังขนาดนั้น หวังแค่ว่าปันผล 8 บาทเนี่ย
คือมองแบงก์ตัวเดียวก็น่าสนใจแล้วส่วนอันนั้นถ้า
ไม่สนใจแล้ว
work ก็เป็นตัวแถมไปเลย
ใช่ มันจะเป็นตัวแถมในอนาคตก็เป็นเด้งไปสองเด้งสามเด้งอะไรก็ว่ากันไปนะฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยพอดูทรงแบบนี้ผมว่า SCB ดูน่าสนใจกว่า KBank ก็เลยคิดว่าถ้าจะซื้อ KBank น่ะซื้อไหมก็ราคานี้ก็ถูกนะไม่เถียงว่ามันไม่ถูกแต่ว่าผมว่า SCB ดูน่าสนใจกว่า อย่างน้อยปันผลเนี่ย KBank ไม่ได้จ่ายปันผลสูงเท่า SCB